สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่1ถึง4นะครับยอห์นบทที่14ข้อที่1ถึง4นะครับก็เป็นคำตรัสของพระเยซูคริสต์นะสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสนั่นคือว่าพระองค์จะทรง ล่วงหน้าก่อนนะล่วงหน้าไปก่อนแล้วก็ จะไปเตรียมที่ สำหรับเราใน เราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ นะพระองค์จะนำหน้าไปนะครับสิ่งที่พระคัมภีร์บอกเรา พูดถึงสิ่งสถานที่ที่เราจะไป หลังจากที่เราจากโลกนี้ไป นะครับจะจากโลกนี้ไปด้วยเหตุผลวิธีใดก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะไปอยู่กับพระเจ้านะครับพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรง บอกเรานะบอกเราว่า 1พระองค์ทรงรู้จักที่ นะรู้จักที่ที่เราจะไปอยู่ นะก็คือที่ที่พระองค์เสด็จมาแล้วพระองค์เสด็จกลับไป แล้วก็จะพระองค์ทรงรู้จักเป็นอย่างดีอย่างที่สองก็คือล่วงหน้าไปก่อน นะล่วงหน้าไปก่อนแล้วเพื่อที่จะเตรียมที่ให้เรา ครับการที่พระองค์ไปก็คือไปเตรียมที่ไปล่วงหน้าไปเตรียมที่และสุดท้ายเนี่ยพระองค์จะพาเราไปด้วย ครับนั่นคือสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นความหวังนะเป็นความหวังของเราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ ว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปเมื่อเราสิ้นชีวิตไปนะเราจะไปอยู่กับพระเจ้าเราจะไปอยู่กับพระเจ้าในที่ที่มีความสุขนะตรงนี้สำคัญนะทุกคนจากโลกนี้ไปหมดแหละแต่ว่าที่ที่จะไปเนี่ยอยู่ที่ไหน นะ จะ ทนทุกข์เหมือนที่อยู่ในโลกนี้หรือเปล่า หรือมีความทุกข์ยากเหมือนที่อยู่ในโลกนี้หรือเปล่า นะแต่เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเตรียมที่ที่เราไปแล้วเราจะมีความสุขมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีอยู่เป็นนิจนิรันดร์ นะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าพระคัมภีร์ได้บอกเราก็คือพระองค์จะเตรียมที่ให้เราสิ่งที่เป็น สิ่งที่เราสามารถจะทำได้หรือเงื่อนไข ที่เราจะไปอยู่ในที่ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้เราก็คืออย่างแรกก็คือว่าการต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ผมเชื่อว่าสิ่งนี้ทุกคนทราบนะทุกคนทราบทุกคนเข้าใจ นะก็คือการต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดการยอมรับพระองค์เข้ามาในชีวิตนะแล้วก็ให้พระองค์เป็นหนึ่งในชีวิตของเรา ครับ อาจารย์เปาโลบอกว่ารับด้วยปากเชื่อด้วยใจใช่ไหมครับก็จะเป็นหนทางหนึ่งที่เราจะ มีชีวิตนิรันดร์ได้รับความรอดจากพระเยซูคริสต์และเราก็จะไปในที่ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้สำหรับเรา แต่สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าไม่เพียงแต่ที่เราจะ เชื่อและต้อนรับพระเยซูคริสต์เท่านั้น สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือว่าเราต้องรักษาความเชื่อของเราจนถึงที่สุดด้วย นะรักษาความเชื่อของเราจนถึงที่สุดนะหลายคนไปไม่ถึงฝั่งนะไปไม่ถึง จุดหมายปลายทางที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ เพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่สามารถรักษาความเชื่อจนถึงที่สุดได้ นะไปได้แค่ครึ่งทางแล้วก็ปฏิเสธพระเจ้าละทิ้งพระเจ้าไม่เอาพระเจ้า นะหันไปกราบไหว้รูปเคารพหันไปกราบไหว้พระอื่น ก็ไปไม่ถึงเหมือนกันนะก็ไปไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญสำหรับเราคือว่าโอเคหนึ่งเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดสองก็คือว่าเราจะรักษาความเชื่อของเราจนถึงวันสุดท้ายในชีวิตของเราได้หรือไม่ นะสิ่งนี้เป็นประเด็นสำคัญนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ เราบอกว่า เป็น เงื่อนไขสำคัญเงื่อนไขหนึ่ง นะหลายคน รู้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดแต่ว่าไม่สามารถที่จะรักษาความเชื่อของตัวเองจนถึงเวลาที่ตัวเองจากโลกนี้ไป ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย นะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่ ไปไม่ถึงฝั่งนะเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาเราแล้วก็ประทานกำลังให้กับเราที่จะมีกำลังที่จะสามารถรักษาความเชื่อของเราจนไปถึงเวลาที่เราจะจากโลกนี้ไปแล้วจะได้ไปอยู่ ในที่ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้เรา นะขอพระเจ้าอวยพรครับ